โอเคพร้อมนะคะ
ได้เลยครับ
อ่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้ โชว์ดาวไอคอนสยามเป็นยังไงบ้างเหนื่อยเนาะ
เออจริงๆผมว่าตื่นเต้นมากกว่าครับเรียกได้ว่าไอคอนสยามคือทุกๆปีอะครับเขาจัดงานได้ยิ่งใหญ่อลังการขึ้นทุกปีเลยเราเองก็ขอบคุณและก็ดีใจมากๆครับที่ยังรักแล้วก็เอ็นดูพวกเรา PROXIE เสมอครับซึ่งวันนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นวันที่เราเป็นครั้งแรกแล้วกันครับที่ได้ร่วมฉลองเรางานดีๆแบบนี้เพราะว่า line up ศิลปินต่างๆมากมายด้วยครับเป็นเกียรติมากที่ให้โอกาสศิลปินบอยกรุ๊ปน้อยๆอย่างพวกเราหกคนด้วยครับ
คนอื่นเป็นยังไงบ้างไล่ไปเลยหนึ่งก่อนตื่นเต้นไหมวันนี้ได้
มากๆครับเป็นวันสุดท้ายของปีที่เรา PROXIE ได้ทำงานกันในช่วงสุดท้ายก็รู้สึกว่าเราก็ใส่เต็มที่มากๆครับตอนนี้เราก็แบบให้กำลังใจกันและกันแล้วก็พอขึ้นเราเนี่ยแฟนๆแฟนๆน่ารักมากๆก็แฟนๆของแบบด้อมต่างๆก็ตามเลยนะครับก็ขอบคุณทุกคนที่มาให้กำลังใจเราในวันนี้ครับ
ไล่ไปเลยเป็นไงบ้างความสนุกบนเวทีที่เราแบบเออวันนี้มีตรงไหนที่แบบประทับใจอะไรอย่างเงี้ย
ก็โชว์นี้เตรียมตัว ประมาณนึงครับผมแบบตื่นเต้นแล้วเราก็แบบรู้กันแบบหลังเวทีด้วยนะครับใช่ก็แบบเรื่องที่มันใหญ่มากแล้วก็เป็นเวทีที่ใหญ่ด้วย
เป็นไงบ้าง
ครับผมก็วันนี้สนุกมากๆครับก็อย่างอย่างแรกเลยต้องขอบคุณไอคอนสยามมากๆครับที่แบบว่าให้โอกาสพวกเรามามามาเล่นเขาดาวกันอีกปีหนึ่งครับผมก็ ตื่นเต้นมากๆครับแล้วก็หวังว่าปีหน้าเรายังจะมาเขาดาวกับไอคอนสยามอีกในปี สองพันยี่สิบหก ครับผม
เออ
ครับผมก็ของคิมเองก็วันนี้เรียกว่าประทับใจในหลาย ๆ อย่างนะครับเพราะว่าตอนแรกเนี่ยคิดว่าแบบเฮ้ยวันนี้คนมากหน้าหลายตามาก ๆ เลยเพราะว่ามารวมตัวกันที่นี่คิดว่าแบบเฮ้ยตอนแรกคนจะให้ความร่วมมืออะไรกับเราหรือเปล่าแต่ปรากฏว่าทุกคนคือแบบสนุกมาก enjoy มากเลยครับผมก็ต้องขอบคุณทางไอคอนสยามที่เชิญพวกเรา PROXIE มาในวันที่สามสิบเอ็ดวันนี้นะครับผมมันมาก ๆ เลยครับไอคอนสยามขอบคุณครับ
ครับผมก็รู้สึกดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมากๆครับผมที่ไอคอนสยามเอ็นดูพวกเรา PROXIE ครับผมแล้วก็เป็นเกียรติมากที่วันนี้เราได้ขึ้นเวทีเดียวกับศิลปินมากหน้าหลายตามากแล้วก็รวมถึงศิลปินชื่อดังหลายท่านเลยจริงๆผมก็ขอบคุณที่ให้โอกาสพวกเรา PROXIE ผมก็หวังว่าปีหน้าพวกเราจะมีโอกาสได้มาอีกปีต่อไปเรื่อยๆนะครับก็รู้สึกตื่นเต้นมากๆแล้วก็ทุกคนน่ารักมาก enjoy กันมากๆเลย
แต่ละคนคิดว่าวันนี้ วงเรามีอะไรที่มันแบบพิเศษมากๆที่เราได้แบบ present
เพลงใหม่เพลงใหม่ไม่ไม่ใช่เพลง อะไรนะ เพลงพิเศษ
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 เรียกว่าเราทิ้งทิ้งทิ้งเขาเรียกว่าอะไรอ่ะทิ้งคำใบ้ทิ้ง bomb ไว้ดีกว่าครับ ก็เพลงสุดท้ายที่เราเล่นไปวันนี้เนี่ยอาจจะเป็นเพลงที่ USER ไม่เคยได้ยินมาก่อนและเป็นเพลง ใหม่ของพวกเรา PROXIE อะไรอย่างเงี้ยครับก็ฝากติดตามกันด้วยว่าปีหน้าเนี่ยมันจะสนุกแค่ไหนเพราะว่าเราทำมาหลายเพลงมากๆจริง
ถูกต้องครับเพราะว่าเราอยากให้มันสมกับงานเฉลิมฉลองวันปีใหม่ด้วยกันฉะนั้นเราก็เลยเป็นการ spoil เล็กๆว่าอีกไม่กี่ชั่วโมงเนี่ยจะเข้าปีใหม่แล้วเราก็เลยเอาซิงเกิลใหม่ของเราซึ่งสองทำมาให้ทุกคนแบบว่าได้ชิมเป็นแบบน้ำจิ้มก่อนแล้วเดี๋ยวรอไปชมเต็มๆได้ในปีหน้าครับผม
แสดงว่าปีหน้าก็คือแฟนๆนี่แบบปูเสื่อรอเลยเพราะว่าเรามีแบบโปรเจกต์เสิร์ฟแบบเพียบเพียบเพียบ
โอ้จริงๆเยอะมากๆเยอะมากๆครับ
ไม่มีที่พิเศษมีนี่ด้วยอองลีเขาเป็นโปรดิวเซอร์ใหม่ของ PROXIE นะครับ
ไม่ก็
เพราะว่า
ตัว interlude เองหรือว่าเพลง
interlude ที่ที่ทุกคนได้ยินกันกองลีทำครับ
อ๋อทำอาที่ไปที่มาโปรดิวเซอร์ทำไมคุณถึงแบบเป็นโปรดิวเซอร์ได้คะ interlude นี้
ครับ พอดีว่าผมมาอยากอยากทำมานานแล้วแล้วก็เพิ่งได้มีโอกาสทำแล้วก็ด้วยความที่เออ PROXIE สิ้นปีแล้วแบบ ยังไม่มี interlude ใหม่ก็เลยแบบว่ามาทำกันครับผมแต่ได้เพื่อนๆมาช่วยกันด้วยแบบว่าไอเดียต่างๆ
สนุกไหมท้าทายยากง่ายยังไงเล่า
สนุกครับตอนแรกๆจะปวดหัวหน่อยเพราะผมมือใหม่มากๆครับผมแต่ก็ปีหน้าก็อาจจะพัฒนาแล้วก็เดี๋ยวถ้างานไหนเนี่ยมีโอกาสก็จะทำให้ PROXIE เรื่อยๆครับ
เออต่อไปนี้ก็คือจ้างคนที่คือได้แบบครบแล้วนะมีทั้งแบบร้องเต้นโชว์ produce ด้วยตอนนี้
โอ้ยก็ยังต้องพัฒนาอีกเยอะเลยครับ ยังใหม่ๆอยู่เลยครับ
อ่าแผนปีหน้าค่ะปีหกเก้ามีอะไรแบบ ที่พวกเราอยากจะทำเป็นพิเศษไหมคะหรือว่ามีอะไรที่มันแบบอยากทำในปีนี้แต่ยังไม่ทำอะไรอย่างเงี้ย
ก็มันจะมีอย่างหนึ่งที่เราอยากทำคือ Asia Tour ครับผมคือปีหน้าเนี่ยเราก็ มีโอกาสที่ได้ไปหลายๆประเทศครับผมก็เราก็ตั้งตารอที่จะได้ไป Asia Tour
เออก็ถือว่าเป็นเป็นเป็นสิ่งใหม่ๆเรื่องใหม่ๆที่เกิดขึ้นของเราพูดถึงแฟนคลับหน่อยค่ะตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมาก็คือแบบทุกคน support แบบ ดีมากๆเออแบบ support มาทุกปีแล้วก็ปีนี้ด้วยอยากบอกอะไรกับแฟนๆบ้างไหมคะ
แล้วก็ขอบคุณมากครับที่รักเรา PROXIE เสมอมาครับผม ก็ดีใจมากๆครับที่แบบว่าไม่ว่าพวกเรา PROXIE ผ่านอะไรมาทุกคนก็ยังคอยเคียงข้างเราแบบนี้เสมอครับก็ในปีสองพันยี่สิบห้านี้ผมอยากให้ทุกคนแบบมีความสุขมากๆแล้วกันครับสิ่งไหนที่พี่ชอบรู้สึกว่ามันเป็นอุปสรรคในเรื่องของต่างๆแล้วมันมันแบบว่าผ่านพ้นไปด้วยดีขอให้เรา PROXIE เนี่ยเป็นหนึ่งในความรู้สึกดีๆแล้วก็กำลังใจดีที่อยากให้ทุกคนแบบว่ามีกำลังใจในการที่จะสู้ในปีสองพันยี่สิบหกต่อไปครับก็ขอให้ปีหน้าเป็นปีที่ดีของทุกๆคนแล้วก็เราร่วมเดินทางแล้วก็สร้างผลงานไปพร้อมๆกับ PROXIE ไปด้วยกันนะครับ
ค่ะอยากรู้เป้าหมายค่ะคำถามสุดท้ายนี้อยากรู้เป้าหมายของวงในปีหน้าปีสองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เรามีเป้าหมายอะไรที่แบบตั้งไว้ไหมคะ
เรามีเป้าหมายบ้างจารย์วิทย์
ก็รู้สึกว่าเราก็อยากจะเอ่อสร้างผลงานดีๆออกมาอีกครับผม แล้วก็อยากจะเหมือนแบบเอ่อลองอะไรใหม่ๆครับ เพื่อจะแบบ expand เอ่อ audience เราด้วย แล้วก็เหมือนแบบเติบโต as a as as a band
เออเนาะอ่ะท้ายที่สุดอยากให้ทุกคนสวัสดีปีใหม่แฟนๆแล้วก็อวยพรแฟนๆเนี่ย
อ่ะได้คนนี้ก่อนเลย ชาวเนี่ย
ครับผมก็ Happy New Year ครับผม สองพันยี่สิบหก นะครับผมก็ก็ขอให้ทุกคนนะครับมีความสุขมากๆ แล้วก็เดินทางไปที่ไหนปลอดภัยนะครับผมใช้ชีวิตอย่างมีสติครับผม แล้วก็สิ่งไหนที่ยังไม่ได้ทำก็รีบทำได้ครับผมเพราะเรามีเวลาจำกัดนะครับยังไงก็เรามาเจอกันแล้วก็มาใหม่กันใหม่ในปีหน้าครับผมขอบคุณมากครับ Happy New Year ครับ
เป็นยังครับ
ครับ อินเสิร์ตนะเด็กๆที่การหน้านางมันร้อนซับหน้าก่อน